คนบ่ฮักให้เขา
สวัสดีครับ
คักอยู่อ้ายหัวใจ
วันนี้ก็
สิ่งที่เขา
จะมาอัปเดตงาน มีดให้ชมสัก3เล่มนะครับ ก่อนจะหยุดปีใหม่
นี้
ก็ จะเป็นงานมีด Rambo นะครับ ขนาด 12 นิ้ว
ซอยได้หรือบ่ดี
พร้อมซองหนังแบบซับแผ่นกันสนิมนะครับ
ยังบ่มีวิธี
งานเย็บมือสวยๆครับผม
นี้
แบรนด์ของช่างวัดเองนะครับ ลองแผ่นซับกลางให้หนาๆเลยนะครับ มาดูตัวเล่มกันครับ เล่มนี้ก็จะเป็นงาน
ให้เขาเบิด แล้วบ่
แบบทิ้งผิวไฟคมขัดกระจกนะครับ ด้ามเขาควายนะครับ ใส่กาดทองเหลืองให้กันมือ
สิตายปานนี้บ่เป็นตา
ขนาดใบ 12 นิ้วนะครับ ด้ามจับ 5.5 นิ้ว
แน่ตี มันซอย
สันหนา 5 มิลครับผม
ใจเจ้า ยังหักไผ ได้บ่ คงบ่อยากเป็นจังซี่ดอกน้อ อ้ายเข้าใจ
งานสเปคนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ พร้อมซองหนังแบบซับแผ่นกันสนิมนะครับ มาดูอีกเล่มนะครับ ก็จะเป็นงานมีด แลมโบ้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นงาน ด้ามประกบฟูลแทงนะครับ พร้อมซองหนังแบบซับแผ่นกันสนิมเหมือนกันนะครับผม
สิเป็นสิตายปานนี้บ่เป็นตาสวงบ่เป็นตาเซินจักน้อยแน่ตี มันซอยได้อยู่บ่
งานสเปคนี้เฉพาะตัวเล่มมีดอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ถ้าพร้อมซองหนังแบบไม่ซับแผ่นก็อยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ ถ้า เพิ่มแผ่นซับกันสนิม อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นราคา 3,000 บาทนะครับ
ได้บ่
ซับแผ่นกันสนิมให้ด้านในนะครับอีกชั้น ตัวเล่มก็จะ ประมาณนี้นะครับ ขนาดใบ 12 นิ้วนะครับสันหนา 8 มิลครับผม สำหรับงานลุยๆหนักๆนะครับงานสเปคนี้ มาดูอีกเล่มครับก็จะเป็นงานสเปคเดียวกันนะครับเป็นงานมีดแลมโบ้ขนาด 12 นิ้วพร้อมซองหนังซับแผ่นกันสนิมเหมือนกันนะครับ สเปคนี้ 3,000 บาทนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขนาดใบ 12 นิ้วนะครับด้ามจับ 5.5 สัน 8 ครับผม เปิดคมพร้อมใช้งานทุกเล่มนะครับ น้ำหนักรวม 1 กิโลนะครับ หลังจากคลิปนี้ก็อาจจะไปเทสการใช้งานให้ชมกันสัก นิดหน่อยนะครับ ก่อนจะ แพ็คส่งงาน
จะถึงแล้วนะอีกนิดนึง แอบดูหรือเปล่า
สำหรับพี่ๆท่านใด ที่งานยังค้างอยู่ก็คงจะต้อง เป็นช่วงหลังปีใหม่นะครับก็คาดว่าจะได้ส่งให้ครบทุกท่านนะครับ
ต่อไปนี้นะที่นี่คือ ที่ออกเรือครั้งนี้อ่ะ
ชุดนี้ก็น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับก่อน จะได้ส่งงานก่อนปีใหม่
งานเรียบร้อยยังเก็บให้มันดีนะ และก็จะทำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้าน
วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็สั่งงานกับช่างวัดมาโดยตลอดนะครับ หากไม่เป็นการรบกวนก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีผลงานดีๆออกมาให้ได้รับชมกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม
บ้านเรา
ขอบคุณครับ